สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลแหมวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้ออาร์เซนอลมานะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ฝากซะหน่อย ไหนๆเข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วย มาเข้าเรื่องกันเลยครับ สาวกของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะแฮปปี้ครับกับดีลแรก ที่เซ็นสัญญากับกองหลังรูปหล่อทีมชาติอิตาลีจากโบโลญญาเข้ามาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นฝีเท้านะ แต่ว่าแค่การฝึกซ้อมครับ ทั้งทางด้านเฮดโค้ชอาร์เตต้ารวมถึงกัปตันทีมอย่างโอเดการ์ดก็ชื่นชมเป็นอย่างมากว่าคาลาฟิโอรี่เนี่ยเป็นของดีเป็นของแท้แล้วก็สามารถยกระดับเกมรับให้กับทีมอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของแดนกลางทางอาร์เซนอลก็กำลังเดินหน้าลุยดีลคว้าสองมิดฟิลด์ ทีมชาติสเปนครับ ไม่ว่าจะเป็นในลายของฟาเบียนลุยหรือมิเกลเมริโนแต่บางคนบอกใจเย็นๆ ขยับทีละแต้ม ขยับทีละคนแล้วกัน คนแรกเป็นเรื่องของมิเกลเมริโนครับ ซึ่งเดี๋ยวรอบทสรุป หลังจากนี้น่าจะใกล้เคียงมากขึ้นครับ เริ่มจะแบบ เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องกำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะจบยังไง จะเป็นแบบไหนแล้วได้ใครมาก่อน หรือว่าได้ทั้งคู่และหรือจะไม่ได้เลย อันนี้ก็อาจจะเศร้าไปหน่อยแต่ผมเชื่อว่าต้องมีสักคนแหละ แต่ว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดของแฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลบอกปืนใหญ่ ตอนนี้เนี่ยฮะสองสามฤดูกาลที่ลุ้นแชมป์แล้วทำได้แค่รองแชมป์หนึ่งในปัญหาใหญ่หนึ่งในปัญหาหลักปัญหาสำคัญก็คือการทำรูปเกมจะสวยเพียงไหนก็ตามครับ แต่การจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมเนี่ยครับคือปัญหาที่ทีมอาร์เซนอลจะต้องแก้ไข ใครจะเข้ามาเป็นหมายเลขเก้าครับที่พึ่งพาได้ หมายเลขเก้าคนปัจจุบันกาเบรียลเคซุสครับที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้สองฤดูกาลแล้วครับยังนำผลงานได้ไม่เข้าเป้าทำผลงานได้ยังน่าผิดหวังอยู่ฤดูกาลก่อนครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเจ็ด นัดทำไปได้แค่ สี่ ประตูเท่านั้น ยังเป็นจุดบอดอยู่ครับ โอเคการประสานงานการเล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยทำได้ดี การหาช่องทางการฉีกการแหวกกองหลังเนี่ยเก่งเลยนะแต่พื้นที่สุดท้ายจังหวะที่มันควรจะเปลี่ยนจากโอกาสให้เป็นประตูครับกาเบรียลเคซุสทำได้ไม่ดีนัก ในขณะที่ตัวสำรองอย่างเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะหมายเลข สิบสี่ คนปัจจุบัน ใส่หมายเลขของตำนานอย่างเทอรี่อองลีครับแต่ว่าฝีเท้านั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ยี่สิบเจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนทำได้แค่เพียง ห้า ประตู นี่น่าจะไม่เพียงพอสำหรับทีมที่ใช้คำว่าลุ้นแชมป์ จนกระทั่งมิเกลอาร์เตต้าครับดันทางด้านไคฮาแวร์ตครับกองกลางที่ซื้อมาเพื่อจะเสริมศักยภาพในเกมรุก เพิ่มความหลากหลายเพิ่มมิติแต่ว่าเมื่อกองหน้าตัวหลักทำไม่ได้ก็จำเป็นต้องดันไคฮาแวร์ตมาเล่นกองหน้าตัวเป้าในแบบบทบาทที่เรียกว่า false nine ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ สามสิบเจ็ด นัดทำได้ สิบสาม ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์มีส่วนร่วมในการทำเกมรุก ทั้งยิงทั้งจ่ายถือว่าโอเคแต่ถ้าว่าความเป็นจริงกองเชียร์อาร์เซนอลอยากได้กองหน้าตัวเป้า หรือเบอร์เก้าที่แท้จริงสักคนครับรายชื่อเป็นคนนี้ครับเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีครับแชมป์กันโชซิเอเมื่อสองฤดูกาลก่อนฤดูกาลที่แล้วอาจจะทำผลงาน drop ลงไปนิดนึงนะฮะยี่สิบห้านัดทำได้สิบห้าประตูดีกว่าทั้งกาเบรียลเคซุสเอ็นเกเทียรวมไปถึงไคฮาวเวิร์ด และเป็นเบอร์เก้าที่แท้จริงครับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณนี่คือ striker โดยแท้เลยแหละ forward ก็คือ forward นะ striker ก็คือตัวจบสกอร์เป็นเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษและสามารถทำประตูได้ทั้งลูกโหม่งลูกยิงลูกใกล้ลูกไกลเรียกว่าตอบโจทย์จริงๆเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วครับในช่วงเวลาที่เขามีปัญหากับนาโปลีนะเรื่องของการทำคลิปล้อเลียนของสโมสรมีช่วงหนึ่งที่โอซิมเฮนเนี่ยลบรูปภาพของตัวเขากับนาโปลีหมดเลยตรงนั้นก็มีข่าวมากมายว่าจะย้ายทีมครับหนึ่งในนั้นก็เป็นสองทีมจากลอนดอนนะทั้งเชลซีและอาร์เซนอลว่ากันว่าใครก็ได้ครับถ้ายื่นข้อเสนอเข้าไปโอซิมเฮนน่าจะย้ายมาจนกระทั่งนาโปลีเคลียร์เรื่องราวปัญหาส่วนตัวได้ก็ตัดสินใจเล่นกันต่อไปแต่ถ้าว่าเมื่อแหมแก้วที่มันร้าวนะเหมือนก็รอวันแตกแล้วเหมือนกับว่าตลาดซัมเมอร์นี้ครับมันน่าจะชัดเจนว่าโอซิมเฮนนั้นส่งสัญญาณที่ไม่อยากจะค้าแข้งต่อแต่ปลายทางนั้นจะเป็นใครคนที่ดูจะได้เปรียบมากกว่าทีมที่ดูจะได้เปรียบมากกว่าคือเชลซีเพราะเชลซีนั้นมีลูกากูครับหนึ่งในนักเตะที่ ทีมนาโปลีอยากได้เพราะนาโปลีเนี่ยเปลี่ยนโค้ชเป็นอันโตนิโอคอนเต้ครับและตั้งใจที่จะเอาลูกากูเนี่ยบวกกับเงินอีกเจ็ดสิบล้านยูโรยื่นให้กับนาโปลีเพื่อดึงตัวโอซิมเฮนมาเป็นจุดที่เชลซีได้เปรียบอาร์เซนอลแต่ว่าเชลซีนั้นก็ใช้เงินมหาศาลเหลือเกินในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อาร์เซนอลก็ต้องตัดสินใจครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยทางอาร์เซนอลเคยให้ความสนใจแล้วแต่ที่ต้องถอยกลับมาเนี่ยเพราะว่าค่าฉีกสัญญาน่ะมันคือหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรอันนี้เป็นจุดที่ต้องคิดหนัก เพราะอาร์เซนอลเองก็ใช้เงินมาเยอะในฤดูกาลก่อนจะใช้จ่ายแต่ละครั้ง ก็ต้องคิดให้ให้มากพอสมควรแต่ถ้าเจ็ดสิบล้านอันนี้ลดลงครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าซื้อมาเนี่ยหลายคนบอกเออต้องการแบบนี้แหละอยากได้ตัวที่ซื้อมาแล้วใช้ได้เลยสิ่งที่ต้องกังวลอาจจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยครับเพราะค่าเหนื่อยของโอซิมเฮนเนี่ยอยู่ที่ระดับ สองแสนสี่หมื่นหกพัน ปอนด์สูงที่สุดครับ สูงอาจจะเป็นอันดับสามของอาร์เซนอลนะแต่ว่าคนที่อาร์เซนอลจ่ายอันดับหนึ่งคือไคฮาวเวิร์ตเนี่ย สองแสนแปดหมื่น อันนี้คุ้มค่าแต่อันดับสองอย่างกาเบรียลเคซุสที่ สองแสนหกหมื่น แลกกับโอซิมเฮนน่าจะโอเคกว่านะผมเชื่อว่าแฟนเดอะกันเนอร์ก็คิดแบบนั้นเช่นกันอีกหนึ่งตัวเลือกครับกองหน้า ทีมชาติอาร์เจนตินาครับ คว้าแชมป์มาแล้วมากมายนะด้วยวัยเพียงยี่สิบสี่ปีแต่ว่าคว้าแชมป์โลกมาแล้วคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้เรียกว่าครบเครื่องได้มาครบทุกอย่างแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาไม่ได้กลับมานั่นก็คือตำแหน่งตัวจริงที่ต้องการ เขาคือจูเลียนอัลวาเรซครับกองหน้าสารพัดประโยชน์ของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีข่าวคราวว่าต้องการลงเล่นมากขึ้น อยากได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น จุดนี้ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ออกมาบอกว่าให้เขาตัดสินใจนะ ให้จูเลียน อัลวาเรซเนี่ยตัดสินใจให้ดีแล้วก็มาบอกว่าจะเอาอยัางไง ฤดูกาลที่แล้วครับ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป สามสิบหก นัด ยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในผลงานที่ไม่ธรรมดา แต่อาจจะเป็นเบอร์ เก้า ที่แตกต่างซะหน่อย กับทีมชาติอาร์เจนตินา จูเลียน อัลวาเรซก็ใส่หมายเลข เก้า นะครับ แต่ตำแหน่งการเล่นของอัลวาเรซเนี่ยไม่ใช่หน้าเป้า ตรงนี้แฟนบอลอาร์เซนอลอาจจะรู้สึกว่า เอ้า อันนี้อย่างนี้จะต่างอะไรกับการมีกาเบรียล เคซุส แตกต่างแน่นอนครับ เพราะว่าจังหวะสุดท้าย พื้นที่สุดท้ายการเปลี่ยนจาก big chance ครับ หรือโอกาสสำคัญให้เป็นประตูเนี่ย จูเลียน อัลวาเรซนั้นทำได้ดีกว่า และอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่อาร์เตต้าชื่นชอบ เพราะว่าเล่นได้หลากหลาย ไคฮาแวร์ตซ์เล่นได้ยังไง อัลวาเรซเล่นได้แบบนั้น แถมเป็นหน้าเป้าที่เล่นเป็นธรรมชาติได้ด้วย เล่นปีกก็ได้ มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ ปีกซ้ายปีกขวา คือสารพัดประโยชน์จริงๆ ความแพงของจูเลียน อัลวาเรซไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหน แต่ถ้าเอาราคา ตามที่ตลาดกลางวางเอาไว้คือ เก้าสิบ ล้านยูโร จริงๆก็สูสีกับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับ แต่ที่ไม่ต้องเสี่ยงก็คือว่าการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกทางด้านของอัลวาเรซไม่ต้องปรับตัวแล้ว แล้วการซื้อขายของอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นเรื่องที่ทำกันมาตลอด ตั้งแต่อาร์เตต้ามาคุมทีมอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นการซื้อกาเบรียลหรือซินเชนโกก็ตามนะในรายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่อาร์เตต้าจะดึงเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพปืนโตครับ แต่ปัญหาที่สำคัญก็คือตอนนี้ข่าวที่มันออกมาแรงๆก็คือว่าทางด้านแอตเลติโกมาดริดก็พร้อมที่จะดึงตัวของจูเลียน อัลวาเรซเช่นกัน รู้ว่าเสี่ยงครับ แต่ผมเชื่อว่าอาร์เตต้าก็ขอจะลองสักหน่อยนะยังมีเวลาเพื่อนๆชาวเดอะกันเนอร์คิดว่ายังไงครับ ในสองตัวเลือกนี้ หรือว่ามีตัวเลือกอื่นที่อยู่ในใจมากกว่า พูดคุยกันหน่อยครับ คอมเมนต์กันหน่อย ถ้าคอมเมนต์ไม่จุใจ ไปคุยกันต่อในไลฟ์ครับ เหมือนเดิมครับ มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่ง วันนี้ประมาณนี้ครับ กับเรื่องราวการเสริมทัพ การล่าหัวหอกคนใหม่ของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ